สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ ผมบีร้าน vilas one stop service วันนี้ ลูกค้ามีโจทย์มาว่าต้องการทรงอเมริกา อยากให้มันหล่อๆให้อยากให้มันกระชับ อยากให้มันดูสวย ตอนนี้จัดไปครับ D-Max นะครับ V-CROSS สองพันยี่สิบ วันนี้เราใส่ชุดยก สี่จุดห้า นิ้วนะครับ ของชุดยกเป็นของ UNICORN นะครับ ใส่ชุดยกเสร็จเดี๋ยวเราจะเรียกลูกค้ามาทาบแม็กทาบยางอีกทีนะฮะว่า เฮ้ย แม็กเนี้ยใส่แล้วตอนยกเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกัน และดูเลือกแม็กกันเสร็จแล้วมันจะสวยแค่ไหน ไปดูกันครับ ก็สรุปเลือกได้แล้วนะครับสำหรับแม็กยางคันนี้นะครับ ลูกค้าใส่ชุดยกเสร็จก็เลยไปเลือกแม็กมาทาบไปดูนะครับ สุดท้ายจบเป็นแม็กเมกาแท้นะครับ ของ Fuel นะครับ รุ่น Traction นะครับ ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ กว้าง สิบ อี ที ลบสิบแปด นะฮะ ลูกค้าบอกอยากได้สไตล์อเมริกานิดๆนะฮะ คันนี้เลือกยาง สามสิบห้า นิ้วเป็นของ Hankook นะฮะ เอ็ม ที ทู นะครับ ตัวนี้เป็น mud terrain นะครับ แต่เป็น mud ที่ไม่ดังนะฮะ เดี๋ยวเสร็จแล้วรัดยางใส่กัน แล้วเดี๋ยวไปลองกันจริงว่าสวยขนาดไหน ไปครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า D-Max V-CROSS สองพันยี่สิบ นะครับ ปกติเราจะเห็นแต่สายโหลดสายยีราฟแค่สายเตี้ยวันนี้เรามารีวิวรถยกกันดูบ้างนะครับ คันนี้ก็อย่างที่เราแนะนำตั้งแต่ก่อนติดตั้งไปนะฮะ คันนี้สรุปแล้วเราทำการยกหน้า ห้า นิ้วหลัง สี่ นิ้วนะครับ เพื่อจัดทรง fitment ให้ลงตัว เมื่อกี้เป็นไงจากที่ test ผมบอกเลยว่า สุดนะฮะ บอกเลยว่ารถสูงๆนะครับ สามารถวิ่งได้อย่างใช้งานได้อย่างปกติทุกสิ่งอย่างนะฮะ วิ่งได้สูงได้นะฮะ ใช้งานได้จริงนะฮะ คันนี้นะครับก็สรุปแล้วคันนี้ก็เลือกใช้เป็น Max Fuel นะครับที่เราแนะนำไปครับเป็น Fuel Traction นะฮะ กว้าง สิบ นิ้ว อี ที ลบสิบแปด นะครับ พร้อมรัดยางนะฮะ Hankook เอ็ม ที ทู นะครับ ขนาด สามสิบห้า สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ โช้คหน้าหลังเป็น PROFENDER ซับแทงปรับ แปด หน้าหลัง Set Up by vilas one stop service นะครับ สปริงหน้าเป็นออสซี่ ปีกนกเป็นซันนะครับ แล้วเพิ่มเติมด้านหลังนะฮะ เป็นแหนบนุ่ม ซี ทู และขาดไม่ได้ครับ กันโคลง AC Power นะครับ แก้การโคลงยนต์ย้วยล่อนนะฮะ คันนี้ ก็เพื่อนๆท่านใดนะ สนใจรถแบบนี้นะครับ ยกสูงนะฮะ fitment อยากได้ยก สอง ยก สี่ ยก ห้า ยก หก ยก แปด ยก สิบสอง ขอให้บอกจัดที่เรารับจบที่เดียวนะครับ วันนี้ไปก่อนขอบคุณครับ โดดคอสะพานกันเบาๆกันนะครับว่า เฮ้ยไอ้รถสูงๆเนี่ยมันโดดได้ไหมนะฮะ เราไปดูกันนะครับ ไป test ทางฝุ่นกันบ้างดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ไปดูกัน ไป